เฮ้ยน้องจะไป
เออ เหมาะพอดีเลย
เนาะมาถ่าด่วนละบ่ฮะสบายดี
บ่หักกะฮอดหักกะฮอดนะ
ยิ้มเปื่อยๆอยู่ว่าจิตอุทุมพร
ขึ้นมาจากแต่ไหหน้าได้ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แม่น แปลงหูแปลงตาเด้อติ
ก็เลย อ่าเปลี่ยนมุมก่อนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศก่อน
ดำให้แต่ดำทำแต่หน้าติ
อ่า อ่าอยู่แต่ให้อยู่แต่หน้าเปลี่ยนบรรยากาศก่อนมื้อนี้ก็ได้หากยังยังดำอยู่หรอกพี่น้อง
ดำทันได้แล้วพี่น้องเนาะ
ยังบ่ทันแล้ว ค่อยลำไป
ให้ ถ้าพอเพิ่นนำบอกเมื่อเช้านี้จะออกหน้า
แม่นบ่จิตออกไปหน้าบ่จิตขาดขาดหน้าไว้ขาดหน้าไว้
นะ
ให้น้อยนึงดอกนะเพราะว่ามันน้ำน้ำแน่น้ำบ่มีแน่ดูเนาะ
น้ำลายอยู่บ่ล่ะ
พอได้อยู่สองให้นะดูเนาะพี่น้องเอ้ยเอา
เออ
กราบทักทายสบายดีเด
โดย สบายด
้อพี่น้องเด้อี
พ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวมีนาและก็พ่อจิตคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ก็ คือเก่าคือเก่า
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับไปกลับมาอยู่ตำรวจเพิ่นสิเว้าเลยเนาะ
อ่า เออ
<laughs> รถคันนี้เป็นหยังคือว่ากลับกลับมาอยู่สิว่านี่แหละเนาะพี่น้อง
มานี่แหละคือ
มื้อนี้ก็
เอ่อสิ
อ่ามี
มา อ่าต้อนรับเนาะเอื้อย
แม่น
เอื้อยเมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่น อ่าพัก อยู่ทางอันน่ะเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
อยู่ญี่ปุ่น
เพิ่นเป็นอ่าเพิ่นเป็นคนไทย อยู่
คนไทยแต่ว่าไปอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
อ่าไปอยู่ญี่ปุ่น
โดยโดยโดย
ก็เคยมาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแต่หลายปีก่อนพุ่นแหละ
โอ
ก็
้
มื้อนี้ทางบ่จิตเองกับทางสามีนากับทางทีมงานนะ
แม่น
อ่าสิไปอันน่ะ อ่าต้อนรับเพิ่นอ่า
ไปต้อนรับเอื้อยเพิ่นเนาะ
พาเพิ่นไปหาน้องด้าเนาะ
แม่น
ส่วนทางเอ้ยเมนี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทางบ่จิตเองก็เคยได้ ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญอ่าหลายครอบครัวอยู่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลายครอบครัวอยู่
โดย
อ่าแล้วก็จะเป็นในเรื่องที่ทางของทางน้องด้านี่ก็คือทางเอ้ยเพิ่น
แม่น
อ่า
เอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่นโอ้ยพี่น้อง
<laughs> ไอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นก็ดีใจพี่น้องเนาะที่ว่าทั้ง
ดีมกดีใจที่เอื้อยเพิ่นมาเอ่อมาเยี่ยมมายามทาง
อ่ามาเยี่ยมเนาะ มาเยี่ยมมายาม
ทางน้องๆเนาะ
อ่าน้องด้าแหละ
<laughs> แม่น แล้วก็
อ่าทางเบิ้ง
เป็นครั้งแรกที่ว่าสาวมีนาได้พบพ้ออันนั้นเนาะ
ครั้งที่สองแล้วบ่จิตนะ
ข้อยข้อยนั่นครั้งแรกที่เห็นลาวนะ
ที่สองแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าบ่จิตว่าเห็นเห็นสองเทื่อได้บ่เจ้า
อ่าไปเบิ้ง ส่งเถื่อแล้วเรามาส่งเถื่อแล้วเอ้ยเอ้ยนี่
เออ
เบิ่งก่อนเนาะเพิ่นสิจื้อเฮาอยู่บ่เด้อแม่นี่เนาะ
แล้วจะไต่ขึ้นมาเลยจะจ่อยลง
รอขึ้นบ่เก่าเลยเนาะตะกี้บ่บ่รอเลยตะกี้
ว่าติ
ว่าหยอกเอ้ยนะเอ้ยได้สิเบิ่งอยู่คลิปนี้เนาะ
แต่ว่าตื่นมาจังเนาะ
เออ
เพิ่นตื่นมาจังอ้าว แม่นบ่น้องจิตนี่เพิ่นว่า
ว่ายอกว่ายอกขี้ได้ขึ้นกูเก่าหนนะเชียว
ขึ้นมาแต่ดำน้ำใหม่ๆนี่ติสด่ๆร้อนๆเลยติ
แม น อืมแล้วหัก บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
แม่น
ก็ดีใจที่ว่าเอื้อยเรามาเนาะ
แม่น
อ่าคันว่ามีเวียกมีงานหยังก็ต้องได้หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โอ้ยดำนาก็ต้องได้หยุด
ไผแม่นไผมาก็ตามแต่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมาก็ตามแต่ก็
ได้
อ่าเฮา อ่ามีเวลาให้เสมอ
แม่นตอนรับได้เสมอพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ่ อ
ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะยิน
แม่น อ่ามีแต่ว่าเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เพิ่น อ่าไป ทำความรู้จักกับทางเอมี่เนาะ
แม่น
อ่าโอ้ยเนาะถือว่า
ระวังเด้
อ่าดีใจและใกล้แล้วพี่น้องแล้วเพิ่นบอกว่า
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ อเมซอนบ่
ไอ้ ปั๊มน้ำมันเนาะ
เอออเมซอน
เซเว่นนี่แหละปตท
เซโนเซน
อยู่ที่เซโน
ตีฟอยบ่
เซนเซ็นเตอร์ฟอยเซโนเซ็นเตอร์เซ็นเตอร์ฟอย
แปลว่าหยังเซ็นเตอร์
เออก็ เอฟ ซี ผู้เพิ่น จักแหล้วเพิ่นสิจักเอง
<laughs> บ่แซนเพิ่นนำหน้าไปแล้วเนาะ
บ่แสนนำหน้าบ่แสนเพิ่นคือสิ
กำลังสิพากันไปบ้านไอซิงพี่น้องเอ้ย
เอ่อ นั่นแหละอ่าก็มันยังบ่ทันได้ไปอันน่ะไกลไสดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่ว่าพอดีทางบ่แสนเพิ่นว่าเอ้าเอ้ยเพิ่นพอดีมาก็เลยเพิ่นเอ้าพอดีเด้อเจ้าเพิ่นยังบ่ได้ไปไกล
แม่น
เออ
ยังบ่ทันได้วิดชิโนซ้ำติ
บ่ได้วิดดอกนะพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีพอดี
นี่แหละ
พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะให้เนาะคันใดเนาะเบิ่งเด้อคันใดคันใด
อ้าวรถพอเสียวบ่นะ
โอ้คือมาไวแท้บ่ซามาฮอดก่อนแล้ว
เนาะ ไหนนะไปขี่รถตู้จัง
บ่ บ่แสนอยู่ไสล่ะบ่แสน
แม่นบ่ บ่เซนบ้านเฮา
บ่แสนมาฮะ
ตามหาบ่เซนด่วนพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่นะ พูนพูนพูน นี่รถพอเสียว
เออ
ใช่นะ
หามันจอดได้ไหนก็ตามแต่หามันจอดก่อน
โย่เนาะ
เต็ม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 
ผู้บ่เซนผู้ นี่นี่นี่ตัวนี้
เต็มด้วยนะ โมเมนเด้โมเมน
นี่นี่ด่านนี่ โอ้
มันเป็นแล้วนั่นแน่นะ
คนเดินเนาะ
อืม โอ้ยข่อยกับบ่มีบอลจอดแล้วขึ้นไปนั่น
จอดใช่ละค่ะ แล้วคนก็จอดยันก็ได้อยู่ เจ้าก็ไว้หน้าไป บ่เซนบ่จอดนี่
เฮ้ยออกแล้วก็จะออกแล้ว
ถอยหลังไปอีก มีคนเข้าไว้จ้ะ
พอเขาป้าเด้อ พอเขาป้าก่อนข่อยเด้อ
ใช่ล่ะ
เฮ้ย
โย่
ครับ
<laughs> เสียงกันนะ
โอเค อึบโอ้ขับปัญญังบาน เออบอลจอดกันเต็มบอลจอดกันเลยเนาะเอ้ยเรามาหอดแล้วบ่เนาะ
โพดพอแล้ว จังว่า นี่ไปจักนี่
บ่จื้อยังนะเอ้ยเรานะ
แม่นบ่ จื้อว่า
งามดอกย่องก่อนพี่น้องไอ้พวกได้ขายขนม
งาม โย่เห็นในรูปก็งามเวินๆคือผู้สาวนี่แล้ว
เอ้ยบ่ยกบ่ยกพี่น้องเอ้ยไป
ใช่นะ ข่อยลงชื่อกระดาษทิชชู่กันนะ
เออ เอาพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วฮอดแล้วเนาะ อ่าเซิร์นเวเซโน ว่าซั่นได้ มื้อนี้วันนี้ก็ถือว่าได้มา ถ้าเอ้ยเพิ่นอยู่ที่ปั๊มปตทใหม่เนาะอ่าปตทอยู่ที่เซโนพี่น้องเอ้ย อืมเบิ่งกันได้อพุ่นทางบ่ตาว้าเจ้าเฮ้ยนะ เอ่อถ่ายทั้งสามีนายเพิ่นก่อนเนาะ โลโก้ออกยังมาทันได้ติดใช้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ มืดพี่น้องเนาะครึ้มผ้าครึ้มฝนคือจังใดจังหนึ่งนี่แล้วเนาะเอ่อ มีบนจอดบ่ทางเอ้ยเพิ่นมานี่ เออ
แน่รถจะนะ
ไปพี่น้องเอ้ย
เจ้าล่างเร็วในรถเจ้านะ
เอออีดอกไปไปเออ
เดี๋ยว
เป็นหยัง โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ คักแน่ดี มืดขึ้นผ้าขึ้นพล คุณทั้งไม่เชียวเข้าไปในผู้กินนี่
มาเฮิงเลย
อืม เอา สบายดีเด้อสบายดี คุณเจ้าแม่นจักนี่ อุบลราชธานี เอ้าแม่นดี <laughs> อ่า เออมาก็มามามา เด้อสบายดีสบายดี
เฮ้ยน้องสะใภ้
เออ เหมาะพอดีเลย
เนาะมาถ่าโดนและบ่ฮะสบายดี
บ่หักกะฮอดหักกะฮอดเออ
บ่
เออ
โอ้ยเนาะใส่ละบ่าวแสน
บ่แสนอยู่พุ่น
โอ้บ่
เออ
มากับ น้องเพิ่นพามา
เออ พอดีเลยเอ้ยมา อ่าหักกะฮอดกินนี่ได้
บ่
หักกะฮอดกินนี่เลย
บ่เพราะว่าเอื้อยบอกว่าโทรบอกบ่าวแสนว่าเออเดี๋ยวจะออกเพราะว่าเอื้อยพาอยู่ตรงไหนอีหยังตลาด
อืม อยู่ไสก็เอ้ยอยู่
ริมริมคลองอ่ะ
ตลาดโล่งบ่
โอ้อยู่อยู่ทางแคมของพุ่นบ่
ตลาดริมคลองอ่ะนะ
โอ
อ๋ออ้ยู่แคมป์คลองเลยเนาะ
แม่นอีหยังก็เขาเอิ้นลาวลาวบ่
เอ อ
จักเด้
มันมันมีห้านบ่เอ่ยห้านห้านอาหารเลยแม่นบ่
นั่นล่ะแถวนั่นล่ะตรงนั้นล่ะแคมป์ของพญานาคนั่น
เออ
โอ้
อืม
เออตั้งแต่บุญก็บ่ได้เข้าไปหาน้องด้าเลยบ่
ตั้งตั้งแต่แม่นแม่นแม่นเลยมีแต่บ่แสนเพิ่นไปล่าสุดวังเพิ่นแล่นไผผ้าให้นะ
อืม
<laughs>
เอาโดยสบายดีน้องลา
เออ เออ
เป็นจังไดเนาะได้กินบ่เนาะจิรอน่ะ
เออ
โอ้ยหาตลอดเมื่อวานนี่
บ่ บ่
น้องหาแต่มันบ่มีเลย
บ่
เพราะว่า
หาหาอยู่ใน
ที่เรายังบ่ทันได้มีปัญเพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่ทันมีปัญหา
บ่
แม่น
แม่นบ่เนาะบ่แม่นบ่ไปเฮ็ดหยังซ้ำ
เออ
บ่ได้คือครูนี่เด้ครูนี่เราบอกเลยตื่นเช้ามาไปหากุจิรอไปหาเก็บอัน
เอ อ เอ อ
อิหยังก็ ไอ้ดอกอิหยังก็ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวเออ
อุ้ยญาติกันม่วนตัว
เออ
ว่าแต่ว่าแต่ว่าช่วงนั้น
นี่ เออสวัสดีสวัสดี
อ่าช่วงนั้นเขาเจ้าก็สิพูดหลายอยู่เนาะ
แม่นพวก
อ่า ทำนาแล้ว
เออ
เพราะว่าเขาเจ้าดำหน้าเอ้ย
แม่น
อ่าแบบว่าเวลาเขาเจ้าดำหน้าแล้วเขาสิบ่มีเวลาไปขุดมาขายแบบนี้
เป็นช่วง
แม่นแม่น
ช่วงมันบ่ทันได้ดำหน้าเขาเจ้ามาเห็นเห็นเขาเจ้าขายอยู่
แม่น
อ่า แต่ว่า
เอากินข้าวกันและบ่ หิวบ่ล่ะ
อ่าได้แล้ว
เอา
ได้แล้วครับกินแล้วกินนะ
เข้าไปเข้าไปเลยบ่ครับ
เอาไปเลยแล้วความเปียกเมื่อเต็มหลังรถมีทั้ง้บักกุหลอกบักทุเรียน
โอ
เปียกเมื่อมื้อเช้าฝนตกแห้งได้ฟังใต้
เออ
ตกบักแห้งนึงเลยออกมาตอนตีสี่เด้นี่
เพราะว่าคนก็
โอ
ก็มาแวะมุกดาหาร
้
กินข้าว
ไกลเติบบ่ซะเอ้ยเจะ
ว่าน
ฮะ
อุยังก็อุอุเอ้ยอยู่ไสก็อันน่ะอยู่คำ
ไหน
คำว่าจากจากมุกดาหารไปไสก็
จากมุกดาหาร
อุอุบลบ่อุดร
อุบล
อุบลไกลบ่เอ้ย
ก็สองร้อยโลได้อยู่นะ
โอ
สองร้อย
้
เดี๋ยวทางเอ้ยมันอยู่เพิ่นบ่ได้มานำเนาะ
อ่า
บ่ได้มาเพิ่นนะ
เออ
ขนาดขนาดเพื่อนอยู่อุบลเนี่ยยังขับรถบ่ถึกนะ
อืม
มันไปไกลแห้งแล้วเดี๋ยวนี้มีทำอุโมงค์อุโมงค์ไปกันแบบกระโบขับรถนี่ให้ว่ามันหลงเลย
ไกลไหม
มันมันเพิ่นเฮ็ดดี
<laughs> เออ
ใหญ่
โอ้
ไปเที่ยวบ่ล่ะไปเที่ยวอันต้นเทียน
โอ้จะมีโอกาสไปได้เนาะ
เอาว่าจิ เดี๋ยว
เอ้ยจะมีโอกาสไป
เออ
ยังอยู่ว่าเจ้าน่ะ
ฮะ
ยังอยู่ว่าเจ้าน่ะ
ไปหาถ่ายคลิปตัวล่ะ
ยัง อ่
เตรียม
ต้นเที
า
ตัวเตรียมตัว
ยนน่ะ
พร้อมอยู่เออ
ใหญ่แต่ได้ใหญ่แต่ได้งานต้นเทียนอุบลน่ะ เออใหญ่อยู่
อืม
สิเข้าบ้านน้ำด้าเลยบอกหรือจังไดเนาะ
เขา
เขาเขาเขาเลย
เขาเลยเนาะ
เอาไปเหลือเพราะมันเปียกเมื่อไหร่
ก็ได้เนาะ ครับครับ
บอกเพิ่นได้บ่จ๊ะ อ่าบอกน้องด้าเด้
มันรู้แล้ว
โอ้ได้เนาะเออ
เนาะ บ่แม่นว่าไป
ว่าเมื่อวานนี้ปัญหาคุณจะรอไว้อยู่อาจารย์
เว้ยบ่แม่นไปขุดจิรอดากเงื่องเมื่อละบ่
เออ
ปะงาบปะงาบดากให้ปะงาบปะงาบอยู่ไห้ยะ
เออ
อ่าไปไปพุ่นเนาะไป
ได้ได้ครับเออโอเค
ตามไปเด้อเลยบ่ฮู้เด้
โดยโดยโดยโอเคโอเค
ไปไปสบายดีไป
โดยไปพุ่น
ไปไปครับไปเมื่อยไปเมื่อยของเต็มหลังไปบ่ได้
ไปไปพุ่นนะไปไป ฮะ
เดี๋ยวเขาไปหายายก่อนแป๊บหนึง
กล้องบักใหญ่นึงเต็มหลัง
บอก เออเออโอเค
จัก
ไว้
โอเค
งามแต่น้องสบายไป
เอ้ ย
งามคือไอ้ดินั่น
อ่าโอเค
งามแห้งบ่ได้
ได้พ่อแล้วพี่น้องเลยเนาะได้พ่อเพิ่น
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พ่อตัวจริงนะ
เดี๋ยวจะเอาเมื่อน้ำได้บัดนี้
โอ้บ่ให้แล้วเอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋จ้ะ
เพิ่นได้แล้ว
คิดฮอดแล้วเนาะ
คือรอดก็ตามไปเดี๋ยวเมื่อน้ำเนาะ เศร้าเศร้าละขายสิน
ขายคือเก่าเอ้ยขายคือเก่า
ฮะ
ขายคือเก่า
บอก
อ่ามื้ออื่นก็สิไปครับไปโอเคโอเคไปอ่า
ไปไป
ไปสั่นพี่น้องเอ้ย เอ่อ แล้วเข้าห้องน้ำเอ้ยแม่แม่แล้วไปห้องน้ำอืม ไปฮู้บ่ เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ของเต็มรถมันมือเอ้ย
อันนี้อันนี้เอามาบ่เหมิดซ้ำ
ป้า
เพราะว่าย่านย่านผ่านด่านมันสิมีปัญหาก็เลย
โดย
ก็เลยคนมาบ่หมด
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่ใช่แบบคือ
ก็เสียให้เพิ่นอยู่สามร้อย
เสียเพิ่นอยู่เนาะโอ้ อืม
หลายมันหลายแห้งอีหลีนั่นแหล้ว
หลายดีนี่เนาะ
หลายก็จะยังเป็นยังอยู่ข้างล่างต้นไม้ต้นไม้
โอ้
ต้นไม้ อันนี้ของที่เอามาจากกลุ่มที่เอ้ยเอามาจากคนละกระทรวงจากเอาออกจากกระเป๋าแล้วกระทรวงมาไง
โดย
เต็มนึงบ่มีหมองนั่ง
อ๋อตก พลึกแค่นี้เนาะเต็มรถเลยเอ้ยพลึกดี
แม่
โอ้ยน้องหน้าเพิ่นแบบยิ้มบ่ฮุบเลยแหล้วเบิ่งครั้งแล้วนี่เนาะเอ
แม่น้
ยโดนๆเทื่อมาเนาะ
แม่น
จักปีแล้วก็เอ้ยพ้อกันตั้งแต่ฮอดบ่สองปีเนาะ
วิสองจังไดสี่พุ่นแล้ว
ฮอดสี่เลยแม่นบ่
แม่น
โอ้
สี่
อ่าพ่อเอ้ยเพิ่น
เขาห้องน้ำอยู่
เอ่อ ครั้งที่สองสี่ปีเนาะเอ่อจึงได้พ้อ
แม่น
โดนเติบ
กันนี่เทื่อลนโดนดีๆ เออ
เผื่อ
หักมาสองคนแม่นเด้อ
สองคน
อ่า
ไอ้เพิ่นพามา
อุบลอุบลเนาะ
คนคนขับเพิ่นคนขับเพิ่นก็เพิ่นเข้ามาเรื่อยอยู่นั่นนะเพิ่นเลยฮู้
โอ้
ใส่หูปะ
ถ่ายรูปก่อนครับ
เออ
ถ่ายรูปรวมกันเนาะ
อ
ครับครับ
ไป่ไปไป
า โอเคโอเค
ไปไปพี่ต่อเฮาไปถ่ายรูปร่วมกันเพิ่นเฮาไป
เออสบายดีได้เด้อสบายดีเด้อ เออ
เอาแม่พี่ต่อมาถ่ายรูป
อ่า อ่าไทย
เป็นที่ระทึก
มันจะมา ว่าครั้งหนึ่งเคยมาเซโน่เนาะปัจจุบัน พ่อกันกับทางทีมงาน
เอาเป็นที่ระทึกก่อน
ได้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 อ่า
ขอถ่ายสองคนก่อนบอก
เออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่ก็ได้เนาะ
งามแต่เมียเจะของ
งามเบิร์ดงามเบิร์ด
เพิ่นก็สิถ่ายเอาตั้งแต่เมียเพิ่นงามตั้งแต่เพิ่นงามตัว
อ่า
ไปไปตามคนตามกัน
อ่าโอเค โอเคเนาะอืม ไป บ้านน้องด้าต่อเนาะ อ่า แม่นแล้ว ลงรถบัดนี้เนาะบดเท่านั้นแล้ว ฮะ อาจจะได้ว่าบาทเนาะค่อยบ่ให้ขึ้นนะเนาะเออ ไปฉันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โดนเทื่อมา สักเอ้ยแล้วก็ได้ฮะพี่น้องเอ้ยมาเอา กัน
โดนเทือเนาะ
อืมไปก่อนแล้ว
โดนเทื่อที่ว่าเอื้อยเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกครั้งแรก เดี๋ยวเรามาตะกี้หลายเด้หลายคน
แม่น
หลายคน
คอยเด้อ ใช่น่ะ
เพื่อน
ไปแล้ว
ลองเลยบ่
ยังเหรอวะ
เห็นเนาะ
อันนี้ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
ดีนะ อึ๊บไป อึ๊บ อึ๊บ
รถก็หลายดีเนาะ
รถลายจนเกือบไม่อยากมีบนเจาะพี่น้องเลย
แม่นนั่นแหละ
แล้วบีบแต่เฮล
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนเช้านะเนาะ
แม่นแม่นบ่วะ
ตอนเช้านะก็เจ้านั่งกินกาแฟกาแฟ
แม่น
นะพี่น้องเอ้ย
ก็มาฮอดรอบเช้าเนาะทางเลยเราก็ได้
แม่น เอาเรามาตั้งแต่ตีสี่เนาะ
อืม
เราขามมาก็ประมาณหกโมง หกโมงนะก็เจ้าเปิดด่านนะ
เบิ่งดูรถมาบ่
คอยเด้อ
มีบ่รถ
มีอะไร ไปเลย ในห้างนี่แหละก็เจ้าจัดโปรอยู่
อันยัง
เปิดใหม่เด้ห้างเสื้อผ้าเด็กนุ่งเด็กน้อยผู้ใหญ่นะ
เอ อ
นี่เด้เห็นบ่ ก็เจ้าเปิดใหม่เด้
เออมันนอก
เก้าสิบเก้าพันกีบเอ้ยสิบเก้าพันกีบเนาะ
ธุรกิจเพิ่นแหละ
แม่น
มันบ้านเฮานี่
อันนี้บ่
แม่
อือ
เอ้าอันน่ะ
โอ้หน้าไกลหน้าเนาะ
ผมมีเด้ แม่ผมมีเพิ่น อยู่นำกันกับเขาอำเภอเด้
อืม
ลูกชายกบแล้วแล้ว
สบายซะ ค่อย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 
ฮู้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 
จีกดเราได้เนาะ
มันมาสั่นมาเนาะ
นั่นมา คอยขับเด้ ใช่ละเอื้อยละ
อืม
ไปจีกดเราละรถ <laughs> ไว้หน้าไว้หลังอยู่
ยังอยู่เนาะ บ่แซ่นเฮ็ดหยังอะ
เดี๋ยวเราท้าพี่
ฮะ
เรามาเราท้าพี่เหรอ
โอ้ยันเอาของ เอาของบ่
นะ
เป็นหยังล่ะ
ยันท้าเฮาอยู่
หนูตกใจแบบคือกันกันอีก ปล่อยขับไปเป็นหยังเนาะ
แม่น นี่ว่าฝนบ่ได้ตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกปานใดมื้อนี้เนาะ
อืม
ว่านี่ก็ตกอยู่บ่แห้ง เออก็เจ้ามาขายโต๊ะตั้งนี่เนาะ
นี่แหละบ่แซ่นชื่อแถวนี้
บ่ เขาก็ขายเพิ่นเนาะอันนี้มา
อืม
ก็ตั้งเมียนขายไว้นี่โลด
ขายของขาย
แบบบ่ต้องหาแบบไกลเนาะ ใกล้นึง
จอดท่า จอดท่าจอดท่า
ทางอาหารเพิ่นบ่
ทางทางนี้ แป๊บเดียวเป็นยังไง
หยังก็
ศูนย์ความงาม
ศูนย์ ศูนย์บ่ สูงเหรอวะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ความงาม
ศูนย์ความงามตัวนี้อยู่เชโนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอยู่เชโนตอนนี้
อยู่ซิโน
ยัง เรามาถึงอยู่หรือบ้าบ้าบ่
ยันว่าเราจำบ่ได้เนาะ
บ่จื้อเนาะยันบ่จื้อเนาะเราบ่มาหึงเลย
แม่น
บ่มาหึงยันบ่จื้อ มาแล้วบ่ คุณ แล้วพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะบัดนี้ก็ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกัน อ่าอยู่พุ่นแหละ เอ่อแม่นบ่บ่แม่นเนาะเด้ๆไปเลยไปเลย อ่าไปถือก่อน
ได้เลยนะ
อ่า
ได้ ไป
อ่า อ่า ไปเลย
ไวดีเนาะเพิ่นขับรถก็ได้
ไว้ดี
<laughs> แม่น
อ่า พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เข้ามาเด้อเด้อ อ่า ไปสันพี่น้องเนาะคือสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวพ้อกันอยู่
โดย
อี พี ต่อไปเด้อพี่น้องเด้
อีพีที่สองเนาะ
อเนาะ อ่าดีใจได้เอ้ยเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
ไป สบายด
สบายดีีพี่น้อง
สบายดีเด้ อพี่น้อง